ครับคลิปนี้เรามาดูการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ เริ่มต้นเรามาดูที่ข้อที่2เลยดีกว่าครับ น่าสนใจดี 19 ลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 17 ครับ ครับวิธีการนะครับ เราย้าย 19 นี่ไปลบกับ 17 นะครับ พอมองภาพออกครับ เห็นว่ามันจะง่ายนะครับ อาจจะมีบางคลิปที่บอกว่ามีวิธีการคือบวกเข้าลบออกทั้งสองข้างของสมการแบบนั้นก็ได้ผลครับ แต่ว่าลองมาดูวิธีการนี้นะครับ จะเร็วกว่าไหม19 ที่จริงเป็นบวกนะครับ ย้ายข้ามเครื่องหมายมาก็เป็นลบ 19 จะได้ลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 17 ลบ 19 ติดลบอยู่ 2ครับทีนี้เราก็จะได้ว่าลบ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2แต่ว่าสัมประสิทธิ์หน้า x ตรงนี้นะครับติดลบอยู่ เราต้องนำลบ 1 คูณเข้า อย่าลืมนะครับนำลบ 1 คูณเข้า ก็จะได้ 2x พอนำลบ 1 คูณเข้าแล้วเครื่องหมายจะกลับครับ จะกลับแบบนี้เลย จากน้อยกว่าหรือเท่ากับก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ นี่นะครับ ลบ 2 คูณกับลบ 1 เมื่อกี้ก็จะได้ 2 ครับ แล้วตอนนี้คือเราอยากรู้แค่ค่า x ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ย้าย 2 ไปหาร 2 ก็จะได้ x น้อยกว่าเท่ากับ 2 หารด้วย 2 คำตอบของอสมการนี้ก็จะได้ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากนะครับ ดูต่อไปดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งครับ ข้อ 3 ข้อ 3 ลบ เศษ3ส่วน4บวก 5x น้อยกว่า2ส่วน4มาดูทำยังไง ขั้นแรกครับถ้าเจอโจทย์ในลักษณะนี้นะครับนักเรียนก็ดูก่อนว่า บางครั้งนักเรียนก็ต้องมีเซนส์ทางจำนวนนะครับว่าเราสมควรจะทำยังไงนะครับ ครับเป็นข้อนี้นะครับ เราก็นำ จำนวนที่ตรงข้ามกับลบ3ส่วน4นะครับจำนวนที่ตรงข้ามกับลบ3ส่วน4ก็คือ3ส่วน4ครับ นำ3ส่วน4บวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการนะครับ บวกเข้าทั้งสองข้าง ของสมการครับ ก็จะได้ลบ3ส่วน4บวก 5x บวกกับ3ส่วน4น้อยกว่า2ส่วน4บวก3ส่วน4ครับ อาจจะเห็นว่าตรงนี้นะครับคือลบ3ส่วน4กับบวก3ส่วน4ตรงนี้จะหักล้างกันพอดี ฉะนั้นตรงนี้ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเหลือแค่ 5x ครับ 5x น้อยกว่า ตรงนี้นะครับ2ส่วน4บวกกับ3ส่วน4ข้างล่างเหมือนกันแล้วข้างบน บวกกันได้เลยนะครับก็จะได้เป็น2บวก3ก็เป็น5นะครับ จะได้5ส่วน4ได้แล้ว5ส่วน4แต่ทีนี้คือเราอยากรู้แค่ว่าตัว x ตัวเดียวนี่ ตัว x ตัวเดียว จะได้คำตอบ เท่าไหร่ยังไง นะครับทำยังไง5คูณอยู่กับ x เราก็ต้องย้าย5ไปหารนะครับ ก็จะได้ว่า x น้อยกว่า5ส่วน4 5คูณอยู่กับ x นะครับฝั่งซ้ายมือ ย้ายไปหาร ครับ หารด้วย5 5มีส่วนเป็น1นะครับแต่เราไม่นิยม เขียนเพราะว่าเราเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ ทีนี้นักเรียนต้องทบทวนการหารเศษส่วนหารยังไง ครับ ก็จะได้ว่า5ส่วน4เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษกับเฉพาะตรงข้างหลัง ก็จะเป็น1ส่วน5ครับ นักเรียนพอมองออกไหมครับว่าตัวไหนสามารถตัดทอนได้ครับก็จะเห็นว่า5กับ5ใช่ไหมครับ ใช่ไหม5 5 1เป็น5 5 1เป็น5ครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ว่า x น้อยกว่า1ส่วน4คูณกับ1ส่วน1นะครับ ก็จะได้ว่า1ส่วน4ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ก็จะได้คำตอบว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า1ส่วน4นะครับ ครับทีนี้ในแบบฝึกเรื่องนี้นะครับ มีอยู่ 2 ข้อที่ครูเว้นไว้ให้นักเรียนทำเองก็คือข้อ 1 กับข้อ 4 นะครับ ก็ฝากนักเรียนไป ทำเป็นการบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ